อี เอ เร่งพัฒนาคนเพื่อรองรับการอุตสาหกรรมที่กำลังจะพัฒนา และยังมอบต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อการวิจัยและพัฒนากลุ่ม อี เอ และ อี อี ซี ร่วมเป็นเกียรติในการบันทึกความเข้าใจโครงการพัฒนาการศึกษาและบุคลากรด้านระบบออโตเมชันเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมและส่งมอบรถต้นแบบรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อการศึกษาให้กับวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีโดยมีดรอภิชาติทองอยู่ที่ปรึกษาเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและประธานคณะทำงานประสานด้านการพัฒนาบุคลากรในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นายณรงค์แพ้วพลสงฆ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนายสมโพธอาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ และนายนิทัศน์วีระโพประสิทธิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีร่วมเป็นสักขีพยานทั้งนี้นายณรงค์แพ้วพลสงฆ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ให้เกียรติเป็นผู้มอบโล่เกียรติคุณให้กับนายสมโพธอาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ และรับมอบแพลตฟอร์มต้นแบบในการพัฒนาการศึกษาให้กับคณะอาจารย์และนักศึกษาเพื่อช่วยส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนแบบต่อเนื่องและเชื่อมโยงการศึกษาระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาทั้งด้านทฤษฎีและการฝึกอบรมตลอดจนการสนับสนุนทุนการศึกษาการวิจัยการพัฒนาหลักสูตรการจัดเตรียมกำลังคนที่สำคัญรองรับด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่โดยได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์และร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจกับสิบสถาบันการศึกษาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
บริษัทเองนะฮะก็ได้มีการลงทุนนะฮะในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องที่เป็นอยู่ในระดับ สี่จุดศูนย์ เนี่ยหลายโครงการนะโครงการหลักๆของเราก็จะมีเรื่องโครงการโรงงานแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งมีขนาดเท่ากับ หนึ่ง จิกะวัตต์อาวซึ่งเป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โรงงานนี้นี่เรากำลังก่อสร้างอยู่คาดว่าสิ้นปีนี้โครงการนี้ก็จะเสร็จสิ้นเราก็มีการก่อสร้างโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นตัวแชสซีของรถยนต์ไฟฟ้านะครับยี่ห้อไมล์รุ่นสปาวันเราซึ่งที่เราได้มามอบนะฮะให้เป็นต้นแบบให้กับทางภาคการศึกษานะครับใช้ในการศึกษาต่อไปโรงงานเหล่านี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่จะเป็นโรงงานที่พัฒนาทักษะของนักศึกษาแล้วก็คนงานของประเทศไทยเราให้มี skill ขึ้นไปในระดับซึ่งปัจจุบันเนี่ยด้วยยุคโควิด สี่จุดศูนย์ ก็ดีหรือแม้กระทั่งการแข่งขันของตลาดโลกแล้วก็สิ่งที่เรากำลังต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันมีความจำเป็นที่ทำให้คนไทยและประเทศไทยของเรานี่จำเป็นที่ต้องพัฒนาทักษะแล้วก็มีความสามารถมากขึ้นก็เชื่อว่าบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนนะครับก็ถือว่าเราเราน่าจะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยผลักดันในสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวข้ามไปเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมขึ้นไปในระดับ สี่ สี่จุดศูนย์ เพราะว่าเนื่องจากอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้บุคลากรพนักงานที่มีความรู้ความสามารถมากขึ้น เนื่องจากเราใช้เครื่องจักรอย่างเช่นหุ่นยนต์หรือ automation มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรก็ต้องมีการพัฒนาเรื่องการศึกษา บริษัทเองเนี่ยเนื่องจากเราไปทำผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้น ก็สามารถที่จะจ้างคนหรือสร้างรายได้ให้กับพนักงานเนี่ยได้สูงขึ้น ซึ่งตรงนี้นะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำเราต้องพยายามเพิ่ม value added ของผลิตภัณฑ์ขึ้นไป เพื่อที่จะสามารถเพิ่มรายได้หรือการจ้างงานที่มีมูลค่าสูงขึ้นตามลำดับ อยากจะบอกว่าเราเองเนี่ยต้องการที่จะเน้นเรื่องการศึกษาวิจัยและพัฒนา การที่จะเป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีเทคโนโลยีของตัวเอง ถ้าเรายังจำเป็นที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเมืองนอกตลอดเวลาเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ได้มาก เพราะว่าเรากลายเป็นประเทศที่ โอ อี เอ็ม ที่เราต้องการที่จะจ้าง เราได้แค่รับจ้างในการประกอบเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเพิ่ม value added หรือมูลค่าให้สินค้าได้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเรื่องการศึกษาวิจัยค้นคว้านะครับเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์แบรนด์ของตัวเราเอง สร้างสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้น ที่สามารถที่จะจ้างงานในราคา คือพูดง่ายๆให้รายได้กับพนักงานได้มีมูลค่าสูงขึ้นตามลำดับ ท้ายนี้ก็บริษัทก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่เข้าร่วมในโครงการ อี อี ซี เพราะว่าโครงการเรานี้ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ อี อี ซี แล้วเราค่อนข้างเชื่อมั่นนะครับว่าอุตสาหกรรมที่เรากำลังจะทำเนี่ยน่าจะเป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำช่วยส่งเสริมให้อุตสาหกรรมอื่นๆ มุ่งหน้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยกัน เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยอย่างที่ท่านนายกได้พูดนะครับก็คือมั่นคงและก็มั่งคั่งและยั่งยืนด้วยกันครับขอบคุณครับ